นี่คือบิ๊กเก๋าโจขาใหญ่ ตัวใหญ่สุดๆในแถวเนี้ยบิ๊กตัวใหญ่จนดูน่าเกรงขามสำหรับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เนี่ยผมนี่แหละบิ๊ก เอ้ยนายไม่เกี่ยวถอยไปเกะกะจริงๆเลยพวกนายเนี่ย
เขาชื่นชมการกินชนิดไม่เลือกอาหารและเวลา
กินอะไรเนี่ย
โดยตามใจปากอย่างเดียว
โอ้โห combo set เอามา2 เซตด่วนเลย
ห้ามหรือเตือนเท่าไหร่ บิ๊กไม่ฟัง
อ๋ออย่าห้ามอย่าห้ามจะเอา
แถมยังขอเบิ้ลด้วยบิ๊กการกินอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดที่มีน้ำตาลและไขมันสูงเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต่างๆนะเช่นเบาหวานโรคอ้วนหลอดเลือดหัวใจตีบรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่แต่พอดีและไม่ทานดึกจะดีกว่านะครับ
combo set จนคุ้ม มันอร่อยจริงๆ
บิ๊กนายเป็นอะไรอ่ะ
หายใจไม่ออกโอ้
บิ๊ก ใจเย็นๆไว้บิ๊ก
ช่วยด้วย Mr.B
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719